จิ้นต่อเลย แอฟทักษอร เผยภาพคู่ ต่อธนภพ เคมีเข้ากันดีดี ต้องบอกเลยว่ามีความสวยที่เกินต้านมากสำหรับแอฟทักษอรที่ก่อนหน้านี้เคยแสดงละครคู่กับต่อธนภพ พระเอกหนุ่มรุ่นน้องจนหลายๆคนอยากจะให้คู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแอฟทักษอรได้ออกมาเผยภาพความสวยขณะที่ยืนคู่กับต่อธนภพ ทำเอาบรรดาชาวเน็ตและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันพยายามอาทิเช่น ขอละครคู่ด่วนเลยค่ะ น่ารักแพ็คคู่ อีกแล้วค่ะพี่แอฟ รอมานานสำหรับการกลับมาเจอกันของคู่นี้ เป็นต้น